สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hobby Bugong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมขอ เวลาสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะมาอธิบายเล่าถึงแคมเปญของร้าน Hobby Bugong ของเรานะครับ ซึ่งก็เนี่ยตรงตามภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย Hobby Bugong Charity Event นะครับอรอบนี้จะเป็นธีม Fight COVID Together ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว ก็คืออยากจัดกิจกรรม ที่เราสามารถคืนอะไรบางอย่างให้สู่กับสังคมได้ และตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะเหมาะไปมากกว่า การช่วยให้คนสู้กับโรคภัยโควิดนะครับ ซึ่งผมก็เลือกที่จะบริจาค ให้กับมูลนิธิเส้นด้ายเพื่อต่อสู้กับโควิดนะครับ ก็เราจะมีกิจกรรม กันในเร็วๆนี้ ซึ่งก็คือ ตามภาพนี้นะครับ เป็นงานแข่ง Format Standard ค่าสมัคร สามร้อย บาทนะครับ อันดับหนึ่งก็จะได้ Hidetsugu Neon Ink Yellow ไปเลย ส่วนอันดับ สอง สาม ลงมาก็จะเป็นพวกซองสุ่มหรือ promo สุ่มอะไรพวกนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรายได้ทั้งหมด จากงานแข่งนี้นำไปบริจาคให้กับมูลนิธิเส้นด้ายเลยนะครับ โดยที่ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ภาพถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยเพิ่มเติมนะครับ ว่า แต่ละอันดับจะได้อะไรกันบ้าง ก็คืออันดับสองก็จะได้ซองสุ่มห้าซอง ซึ่งซองสุ่มเนี่ยสามารถเป็นไปได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ ชุดใน Standard ไม่ว่าจะเป็น Strixhaven Zendikar Rising Kamigawa หรือซองพิเศษ เช่นแบบ Jump Start Time Spiral ซอง Promo Pack หรือแม้กระทั่งซอง Collector Booster มีหมดนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มกัน เพราะงานนี้เราอยากให้เป็นงานแข่งที่แบบไม่ต้องซีเรียสกันมากกันเนอะ เพราะฉะนั้นรางวัลผมอยากจะให้มันเป็นเกลี่ยๆกันมากกว่า อันดับเก้าก็เป็นรางวัลพิเศษนิดนึง ก็แถม promo Tamer Sabertooth ด้วย บวกกับ foil promo pack นะครับ ส่วนอันดับสิบลงไปก็จะเป็นซองอ่าคามิกาวะหนึ่งซอง บวกกับ promo สุ่ม ซึ่งสุ่มเนี่ยจะมีโอกาสเป็นพวก promo ที่เป็น ดับเบิลยู พี เอ็น Premium Exclusive อย่างเช่น Conjurer Closet หรือ Endless Rank of the Dead อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ งานนี้เราจะ Max Cap อยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนมันแน่นร้านเกินนะเนอะยังมันก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ แต่ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวคือตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยคนก็สมัครกันมาในช่องทางห้องร้านผมตั้ง สิบหก สิบเจ็ด คนและมันดูใกล้จะเต็มและทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดให้ข้างนอกสมัครเลย ผมอาจจะมีการพิจารณาให้เพิ่มจำนวนผู้เข้าแข่งได้เพิ่มอีกนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวขอไปพิจารณาแล้วก็เช็คการจัดวางโต๊ะอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้มันดูแออัดเกินไปนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตตรงนี้อีกที แต่ตอนนี้ขอ max cap ไว้ที่ ยี่สิบสี่ ก่อน ถ้าเพิ่มผมจะแจ้งอีกที ส่วนใครที่อยากจะร่วมบริจาคให้กับทางมูลนิธิเส้นด้ายนะครับ ยินดีนะครับ เราจะมีตั้งกล่องบริจาคไว้บนตู้เย็นในร้านด้วย ก็ถ้าใครสนใจสามารถหย่อนเงินลงไปตามที่ท่านต้องการจะบริจาคไว้ในนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะติดต่อมาทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ แอดของ Hobby Bugong ว่าอยากจะร่วมสมทบทุนบริจาคด้วยคนก็ยินดีนะครับ ก็โอนเข้ามาที่บัญชีร้านแล้วเดี๋ยวทางร้านก็จะหย่อนลงไปในกล่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการคืนกำลังหรือทาง resource อะไรให้กับทางสังคมนะครับ เพราะเราก็เป็น ร้านในธุรกิจพวกแบบ entertainment หรือสิ่งบันเทิงอะไรพวกนี้ใช่ไหมเรามีความสุขมากกว่าคนอื่นแล้วเราก็แบ่งปันความสุขนี้ให้กับ คนที่กำลังลำบากด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ยังไงก็อย่างที่ว่าไปถ้ามีใครอยากจะสมทบทุนบริจาคหรืออยากจะติดต่อร่วมสมัครงานแข่งด้วยก็ติดต่อมาทางหลังไมค์เพจได้นะครับ ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะรีบบอก หรือถ้าเราขยาย capacity เพิ่มเราก็จะรีบบอกด้วยเช่นกันคอยอัปเดตกันหน้าเพจกันแล้วกันนะครับก็ก่อนจากไปก็ขอให้ทุกคน stay safe ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ